สวัสดีครับ พวกเราฟอร์ไนนะครับ วันนี้เรากลับมาพูดถึงสาวๆมากดีกว่าเอาใจสาวๆ เราจะมาคัดนักฟุตบอลหน้าตาดีที่สุดโดยที่สาวๆทั้งสามคนมีมีชื่ออะไรบ้างครับเนี่ยแนะนำตัวหน่อย
นัดค่ะ
แตงโมค่ะ
เมย์ค่ะ
โอเคสามคนนี้เป็นคนที่ไม่เคยดูฟุตบอลมาก่อน ทีนี้เราอยากจะให้สามคนเนี้ยจัดอันดับหน่อยว่านักฟุตบอลหล่อที่สุดในสายตาของเขาเนี่ยคือใคร ทีนี้เราจะจับคู่ matching ว่าว่าใครจะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งนะครับ โดยเริ่มจากคู่แรกนะฮะคู่แรกเริ่มที่อลิซองเบเกอร์กับเนย์ม่าร์
เปิดรูปดูก่อน
ก็นึกว่าเปิดเร็วไง
คนนี้
กับคนนี้
อ่า
เบเกอร์มาหรือเนมา
เบเกอร์
อ่ะเบเกอร์
เบเกอร์โอเคนะ
เบเกอร์
ค่ะเบเกอร์ค่ะ
อ่าเบเกอร์โอเค คู่สองเอ็มบัปเป้แฮร์รี่เคน
เฮลิเคน
โอเคแฮร์รี่เคนโอเค
เฮอริเคน
โอเคคู่สาม Pique กับ Salah
ปิเก้
อุ๊ย Pique
คู่สี่เมสซี่กับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้
เมสซี่
อ่ะเมสซี่
ซี่
คู่ห้าโรนัลโดกับเดวิด Beckham
เบคเบค มาอีเว
คู่หก Son hueng min กับคริสเตียนพูลิซิช
เกาหลีไหมล่ะ
อันนี้ได้
ชื่ออะไรนะ
Son hueng min อ่า Son hueng min คู่เจ็ด Jude Bellingham กับราฟาเอลเลอา
จูด
Jude Bellingham คู่เจ็ดแจ็คกรีลิชกับไทเลอร์อดัมโอเคอ่ะอ่ะอดัมนะ โอเค คู่ต่อไป เควิน De bruyne กับอองตวน Greizmann
คนนี้มากกว่า
นี่ก็ชอบคนนี้มากกว่า
อ่ะ Greizmann
คริสแมน
Greizmann คู่สุดท้าย โรเบิร์ต เอ้ย เอ่อ โอลิเวีย Giroud กับ Garnacho
Garnacho มากกว่า
Garnacho
Garnacho โอเค อ่ะ รอบสองอลิซองเบเกอร์กับแฮร์รี่เคน
ง่ายแล้ว
เบเกอร์
นี่ก็เบเกอร์เบเกอร์
เบเกอร์
โอเค
เบเกอร์
คู่ต่อไป Pique กับเมสซี่
Pique ออกเสียงไง
ต่อไป Beckham กับ Son hueng min
แบ็คแฮม
คู่ต่อไป Jude Bellingham กับไทเลอร์อดัม
จูดจูดไม่ต้องตัดไปทางนู้นหรอก
จูดกับ อืม
ไม่ใช่ตัดไปทางนู้น
ใครนะ
จูดกับ
ไทเลอร์อดัมจูดต่อไป อองตวน Greizmann กับ Garnacho Greizmann
กิสแมน
โอเค Greizmann เรา semi-final แล้วนะครับ เบเกอร์กับ Pique
Pique
ต่อไป
โอ้
Beckham กับ Jude Bellingham
แฮม
ทีนี้มันเหลือแค่สามคนนับหนึ่งในสามแล้วกันว่าใครหล่อสุด
หนึ่งตอบได้เลย
มีเดี๋ยวมี Pique เฮลา Pique ของทีมชาติสเปนเดวิด Beckham และก็อองตวน Greizmann สามคน จะตัดสินใจหนึ่งสองสาม
เบ็คแฮม
โอเคครับ นั่นก็เป็นข้อสรุปของผู้หญิงที่ไม่เคยดูฟุตบอล เป็นเดวิด Beckham อันดับหนึ่งในการที่เป็นที่นักบอลที่หล่อที่สุดนะครับ แล้วพบกับ EP ต่อไปสำหรับ False9 นะครับ ขอบคุณครับ เจอกัน